วันนี้เราจะมาพูดถึง สองพันยี่สิบหก Toyota Vios รถซีดานขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในตลาดเอเชีย รวมถึงประเทศไทยรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของ Vios ที่ได้รับการปรับปรุงทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะเพื่อให้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานยุคใหม่ได้ดียิ่งขึ้น ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกที่ดูสปอร์ตและทันสมัยมากขึ้น ไปจนถึงฟีเจอร์ภายในที่เน้นความสะดวกสบายและความปลอดภัยเป็นหลักทำให้ Vios ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถใช้งานในชีวิตประจำวัน ดีไซน์ภายนอกของ สองพันยี่สิบหก Toyota Vios มีการออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมลวดลายที่ดูทันสมัย ไฟหน้าแบบเลดดีไซน์เรียวคมช่วยเพิ่มความดุดันและให้ทัศนวิสัยที่ดีขึ้น กันชนหน้าและเส้นสายรอบคันรถถูกออกแบบให้ดูสปอร์ตมากกว่าเดิม ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ลื่นไหล เสริมด้วยล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่น ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดที่เชื่อมต่อกันดูพรีเมียมและทันสมัยเหมาะกับผู้ใช้ทุกช่วงวัย ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบหก Toyota Vios ถูกออกแบบให้เน้นความเรียบง่ายแต่ดูหรูหรา วัสดุที่ใช้มีคุณภาพดีขึ้นเบาะนั่งให้ความสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร รองรับการใช้งานระยะไกลได้ดีแผงคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่าย ระบบปรับอากาศอัตโนมัติช่วยควบคุมอุณหภูมิภายในรถให้เหมาะสมตลอดการเดินทาง พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายยังคงมีขนาดเหมาะสมสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางท่องเที่ยว ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Toyota Vios มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินที่ได้รับการปรับปรุงให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เครื่องยนต์ให้กำลังที่เหมาะสมกับการใช้งานในเมืองและนอกเมือง การตอบสนองของคันเร่งทำได้ดีระบบส่งกำลังแบบอัตโนมัติทำงานนุ่มนวล ช่วยให้การขับขี่สบายและลดความเหนื่อยล้าของผู้ขับ ช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้รองรับสภาพถนนได้ดีขึ้น ทั้งถนนในเมืองและทางขรุขระทำให้การขับขี่มีความมั่นคงและปลอดภัย ระบบความปลอดภัยของ สองพันยี่สิบหก Toyota Vios ถือเป็นจุดเด่นที่สำคัญรุ่นนี้มาพร้อมระบบความปลอดภัยมาตรฐานที่ครบครัน เช่นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันรวมถึงถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งนอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองที่การจราจรหนาแน่นหรือการเดินทางไกล ด้านเทคโนโลยี สองพันยี่สิบหก Toyota Vios ถูกพัฒนาให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ระบบ Infotainment ใช้งานง่ายรองรับการสั่งงานด้วยเสียงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ผู้ขับควบคุมฟังก์ชันต่างๆได้ โดยไม่ต้องละสายตาจากถนนระบบแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลช่วยให้ผู้ขับรับรู้ข้อมูลสำคัญได้อย่างชัดเจน อีกทั้งยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี หลายตำแหน่งรองรับการใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของผู้โดยสารทุกคน โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Toyota Vios เป็นรถซีดานที่เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ที่คุ้มค่า ใช้งานง่ายประหยัดน้ำมันและมีความปลอดภัยสูงไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาคนทำงานหรือครอบครัวขนาดเล็กรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้อย่างครบถ้วน ด้วยชื่อเสียงด้านความทนทานและค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูง ทำให้ Vios ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆของตลาดรถยนต์ขนาดเล็ก หากคุณกำลังมองหารถที่ใช้งานได้หลากหลาย มีดีไซน์ทันสมัยฟีเจอร์ครบ และเชื่อถือได้ในระยะยาว สองพันยี่สิบหก Toyota Vios คือรถที่ไม่ควรมองข้าม และถ้าคุณชอบคอนเทนต์รีวิวรถยนต์แบบละเอียด อย่าลืมกดติดตามช่อง Ahsans Garage เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับคนรักรถทุกคน